สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มงานเข้าใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันผ่านไปสองปีโดนตำรวจเรียกสอบเฉยกลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์หลังผู้ใช้งาน TikTok ท่านหนึ่งได้เล่าเรื่องหลังใช้สิทธิ์โครงการเที่ยวด้วยกันเมื่อสองปีที่แล้วแต่กลับมีหมายเรียกพยานส่งมาที่บ้านโดยเจ้าของคลิประบุว่างานเข้าแล้วตนเองเกือบโดนออกหมายจับเพราะใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันเมื่อสองปีที่แล้วที่ใช้ไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งจากที่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ล่าสุดมีหมายมาที่บ้านบอกว่าต้องไปให้ปากคำในฐานะพยานและถ้าหมายเรียกสองครั้งไม่มาตำรวจจะออกหมายจับซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งค่าตั๋วค่ารถค่าที่พักระหว่างเดินทางไปให้ปากคำต้องควักเงินจ่ายเองทั้งหมดทั้งนี้พบว่าวันที่ไปให้ปากคำก็มีคนที่ถูกเรียกมาสอบเหมือนกันซึ่งพบว่าคนนั้นไม่ได้เข้าพักโรงแรมจริงแต่ตนมาพักจริงๆสมัครโครงการเองทุกอย่างจึงรู้สาเหตุที่ถูกเรียกสอบแล้วว่าเพราะมีการทุจริตบางอย่างและเมื่อถามตำรวจก็ได้รับคำยืนยันมีการทุจริตเกิดขึ้นจริงตำรวจส่งหมายจับไปแล้ววันละหนึ่งร้อยรายแต่มีคนมาให้ปากคำเพียงวันละหลักสิบคนเท่านั้นเจ้าของโพสต์ตั้งคำถามการถูกเรียกสอบครั้งนี้ทั้งที่ตนเองไม่ได้ผิดแล้วค่าใช้จ่ายทั้งค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ทั้งหมดใครจะรับผิดชอบเพราะไม่มาก็จะถูกหมายจับอยากจะฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์โครงการบางโครงการอย่าไปทุจริตเลยมันเดือดร้อนคนอื่นไม่คุ้มเลยเงินชดเชยที่ได้มาจากโครงการก็ต้องเอามาใช้สำหรับการมาให้ปากคำแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ